สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับในเพจเต้พลังใจและ YouTube เต้พลังใจครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่เต้ดูดวงประจำวันเกิดและคลิปนี้เป็นคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเต้จะดูทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพและก็ภาพรวมทั้งหมดแต่ก่อนอื่นนะครับก็ present ไพ่ก่อนครั้งนี้เป็นไพ่ทำขวัญครับนี่มีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบนะครับเป็นภาพของคนไทยสร้างทั้งหมดเลยอันเนี้ยจะมีความสวยงามเป็นวิถีชีวิตของคนไทยที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันเวลาดูก็จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะเริ่มแรกนะครับเราก็จะมา สับไพ่กันก่อนทำสมาธิตั้งจิตให้ดีๆนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์อ่าน โอเค มาเรามาเริ่มกันดีกว่า สำหรับคนเกิดวันศุกร์เราจะเริ่มกันที่การงานก่อนนะเริ่มที่การงานก่อนคนเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเดือนนี้ดูสิ คือสำหรับเดือนนี้ มันก็เป็นช่วงที่เราต้องระแวดระวังตัวเองพอสมควรสำหรับเรื่องของการงานถ้าสำหรับคนที่ มีงานอยู่แล้วก็เป็นช่วงที่ถ้าเราทำดีแล้วก็ทำดีต่อไประมัดระวังเรื่องของคนรอบข้างนิดนึงเป็นช่วงที่เราต้องระวังพอสมควรอยู่เหมือนกัน สิไพ่บอกอะไรอีก อืม มีแต่คนเดียวหมดเลยเว้ย อืม สำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าคนที่มีงานทำงานอยู่ก็เข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้เดี๋ยว อะไรบางอย่างมันจะดีขึ้นเองและ อะไรที่เราทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปอย่าไปสนใจใครรอบข้าง อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมาก ดังนั้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองในสิ่งที่เราทำแต่มันยังไม่เห็นผลนะตอนนี้ก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่กำลังหางาน เราขยันแบบนี้ดีแล้วเราทำแบบนี้ดีแล้ว ทำไปเรื่อยๆมันส่งผลในเดือนนี้แน่นอนสำหรับที่เราพยายามที่เราจะหางานสิ่งที่เราชอบหางานในสิ่งที่เราฝัน มันตอบผลในสิ่งที่เราก็ทำแน่นอนดังนั้น อย่าไปคิดเยอะคิดมากสู้ต่อไปเรามีเป้าหมายที่ดีอยู่แล้ว มันสำเร็จแน่นอนครับ ก็จะช่วยนะครับสำหรับการงานเนี่ยสำหรับของคนทั้งมีงานทำทั้งไม่มีงานทำ มันดีขึ้นแน่นอนเพียงแค่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้วเราทำดีแล้วแต่เราชอบแบบเป๋อะ มัน มันจะดีไหมน่าหรือไม่ดีมันเริ่มมีความคิดแบบนี้มันเริ่มสัดสายไปแบบนี้มันทำให้เราสิ่งที่เรามั่นคงอยู่แล้วมันเริ่ม มีทางแยกอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดี อ่ะดูซิว่า การเงินเป็นไงบ้าง ดูซิการเงิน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  อืม การเงิน ช่วงนี้การเงินก็ ต้องระวังการเงินรั่วอยู่เหมือนกันนะการเงินรั่วอยู่พอสมควรต้องระวังให้ดีมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่ ปฏิเสธไม่ได้ อย่างเช่น หนี้สินอย่างเช่นลืมจ่ายอะไรบางอย่างอย่างเช่น มีคนมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น ค่าใช้จ่ายประปรายที่เราไม่ตั้งตัวจะต้องระวังมันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ เราจะต้องเสียมีเรื่องเสียเงินในเดือนนี้จะต้องระวังเหมือนกันสำหรับเรื่องของการเงิน อืมเดี๋ยวดูซิมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้ไหมซึบ อืม ก็ ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้อง ดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่า เงินที่มาเนี่ยเงินที่มีเนี่ย มันก็มีแหละแต่เพียงแค่ว่าเราจะต้อง รู้จักเก็บรู้จักระแวดระวังในเดือนนี้เป็นพิเศษนิดนึงไม่ว่าจะอะไรเข้ามาก็ตามหรือเงินที่เราต้องการเก็บเนี่ยต้องบริหารให้ดีต้องคิดเยอะๆนิดนึงแต่ไม่ใช่คิดมากนะคิดเยอะๆในการที่จะวางแผนว่าเก็บเท่านี้ทำเท่านี้ถ้าใครมาอย่างนี้เราก็ ต้องแข็งใจนิดนึงอะนะต้องแข็งใจนิดนึงเรื่องของการเงินดังนั้นก็ อย่าไปคิดมากแล้วกันอืมมันดีขึ้นแน่เรื่องของการเงินก็อย่าไปอะไรมากมายเอาใจช่วยเหมือนกัน การเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องระวังคนที่มากับเป็นเพื่อนฝูงเป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเรื่องเสียเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตั้งตัวหรอกก็อย่าไปคิดมากก็แล้วกัน ต่อไปเป็นเรื่องของ ความรัก ดูสำหรับคนโสดก่อนแล้วกันสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างเดือนนี้ดูซิ โอ้ เอาจริงๆคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคนที่โสดอยู่ก็เป็นช่วงที่ เริ่ม มองหาเริ่มดูใจเริ่มมีคนเข้ามาเริ่มเจริญเติบโตมากขึ้น เริ่มดีนะเอาจริงๆคนถ้าสมมติคนที่มีคนที่คุยๆแล้วแต่ยังไม่ได้คบอะไรเงี้ย ก็ลองดูดีๆว่าเราชอบใจเขาไหมเรารู้สึกยังไงกับเขาลองพิจารณาดูเดือนนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเราก็ได้แต่ก็ต้องดูเชิงลึกนิดนึงเพราะไพ่นี้ไม่สามารถ บอกได้ทั้งหมดต้องเตือนไว้นะไม่ใช่บอกได้ทั้งหมดนะ แต่เป็นเพียงแค่ มีเกณฑ์อ่าถ้าอยากดูลึกๆก็ค่อยมาว่าอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่มีคู่ดีกว่ามีคู่เป็นไงเดือนนี้ดูสิ ปั๊บ อืม คนมีคู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ มีข้อตกลงอะไรบางอย่างกับคู่ของเรา มันอาจจะเป็นเรื่องของ การปรับการทำความเข้าใจ การที่เรา มีปัญหาการที่เรา มีเรื่องผิดใจกันมันเริ่มจับมือกันแล้วเนี่ยมันเริ่มจับมือกันแล้วมีข้อตกลงกันว่า เราสองคนเนี่ยเจอกันแบบนี้เราควรที่จะมีข้อตกลงร่วมกันถ้าทำแบบนี้เราจะยังไงยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีข้อตกลงเข้าหาเริ่มเข้าหาดีลเข้าหากันและ สู่อนาคตที่ดีดูซิไพ่บอกอะไรอีกปั๊บ อืม ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่ยังเหมือนผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากแยะมากมายมันเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวความสุข เพราะว่าสำหรับเดือนตุลาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามามันมีอะไรมากมายเข้ามาทำให้มันเดือดร้อนเรื่องร้อนใจเรื่องของความรักอะไรเงี้ยแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มมีความสุขมากขึ้นมันเริ่มหวานแหววมากขึ้นมีข้อตกลงให้กันแลกกันมันเริ่มมีความสุขแล้วดังนั้นก็อย่าประมาทก็แล้วกันเนาะอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านผ่านไปต่อไปนะครับเรื่องของสุขภาพมั่งดีกว่าสุขภาพคนวันศุกร์เนี่ยเป็นไงบ้างดูซิ อืมดูซิความสุข โอ้ ระวังระวังเรื่องหนึ่งเรื่องนะเรื่องของเครียดสะสมเหมือนกัน เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนเร้น หรือเป็นเรื่องของสุขภาพที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอันนี้ต้องระวังเหมือนกันไหนไพ่ว่าไงอีกดูซิ มันอาจจะมาจากการที่เราคิดเยอะคิดมากหรือทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยจะต้องระวังอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยมันเป็นการเนี่ยเครียดสะสมคิดมากสะสมมันทำให้ มันเหมือนมีโรคภัยที่มันซ่อนอยู่หรือสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเนี่ยต้องระวังเหมือนกันสำหรับเดือนนี้ก็ ดูแลตัวเองให้ดีถ้าเป็นไปได้ก็ไปหามงหาหมอตรวจสุขภาพประจำปีไปเลยอะไรแบบเนี้ยจะดีที่สุด เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแก้ได้ทันแต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าโหจะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นแต่เราตรวจเพื่อให้รู้และป้องกันได้ทันนี่แหละสุขภาพสำหรับเดือนนี้นะครับ อ่ะคนวันศุกร์มาดูภาพรวมกันดีกว่าว่าเดือนนี้ภาพรวมเนี่ยเป็นอย่างไรดูซิภาพรวมภาพรวมภาพรวม อืม โอ้ ภาพรวมอืม อืม ก็เอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยในเรื่องของการกระทำนิดนึงอะไรบางอย่างเข้ามามันเหนื่อยลากยาวกันมาแล้วแหละแต่ ไพ่บอกเลยนะว่าอนาคตมันสดใสแน่นอนถ้าเราลำบากและอดทนกับสิ่งที่เป็น ดังนั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะตอบแทนสิ่งที่เรากระทำอยู่แล้วอย่าไปคิดเยอะคิดมากมันจะดีขึ้นเองมันจะตอบแทนผลที่เราทำได้แน่นอนในเรื่องของทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้ ก็เอาเป็นว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้วแหละมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดเยอะคิดมากแค่นั้นเองก็ขอฝากแค่นี้นะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ก็สามารถติดตามเต้ได้ประจำวันเกิดเนี่ยทุกได้ทุกๆเดือนเลยก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook ที่ YouTube ไปกด Subscribe สั่นกระดิ่งกันเยอะๆเยอะๆเลยนะชวนเพื่อนมาดู ก็ฝากเพียงเท่านี้สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญด้วยนะ